เคยได้ยินสำนวนคำว่า time is money ไหมครับ หรือแปลเป็นไทยว่าเวลาคือเงิน ในฐานะคนทำธุรกิจฟาร์มไส้เดือน นี่เป็นอีกคำถามที่ผมได้ยินบ่อยๆจากลูกค้านะครับ ว่าไส้เดือนพันธุ์ไหน ผลิตปุ๋ยได้ไวที่สุด ไส้เดือนพันธุ์ไหนกินเก่งที่สุด อยากได้ปุ๋ยเร็วๆ ไม่ผิดเลยครับ เพราะเมื่อคุณตัดสินใจลงมือเลี้ยงไส้เดือนแล้ว คุณก็มีสิ่งที่ต้องลงทุนลงไปก็คือเงิน เวลา และก็ร่างกายของคุณ ดังนั้นยิ่งเราสามารถผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนได้เร็วเท่าไหร่ ก็แปลว่าเราจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเร็วขึ้นมากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าพันธุ์ไส้เดือนไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่มีผลต่อความเร็วในการผลิตมูลไส้เดือนครับ มีปัจจัยอะไรบ้าง วันนี้ผมสรุปเช็คลิสต์มาเพื่อให้คุณสามารถผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนที่บ้านได้เร็วยิ่งขึ้น ปัจจัยที่หนึ่งครับ เป็นปัจจัยในประสบการณ์ของผู้เลี้ยง หลายคนอาจจะงงว่าเกี่ยวกันด้วยเหรอ เพราะว่าคุณไม่ได้ลงไปในในรังไปกิน bedding แล้วถ่ายออกมาเป็นปุ๋ย อันนี้คือหน้าที่ของไส้เดือน ก็ถูกครับ แต่จริงๆแล้วประสบการณ์ในการเลี้ยงมีผลมากๆครับ สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการบริหารจัดการรังเลี้ยงไส้เดือนในปริมาณมากๆเนี่ย ถ้าเลี้ยงไส้เดือนแค่ไม่กี่โล ไม่ในกระมังไม่กี่ใบก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าคุณลองเพิ่มปริมาณในการเลี้ยงไส้เดือน สัก ยี่สิบ โลก็พอฮะ คุณจะเริ่มมีเห็นการทำไส้เดือนตาย ไส้เดือนหายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะเจอปัญหาอีกหลายๆอย่าง ตามแต่ผู้เลี้ยงนะครับ ปัญหาอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละคน แต่ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน สิ่งเหล่านี้ย่อมมีผลต่อความเร็วในการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นอย่างยิ่งนะครับ แนวทางการปฏิบัติ ปัญหานี้แก้ไม่ยากครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้ฝึกฝนนะครับ หลังจากคุณมีความชำนาญแล้วในการจัดการรังไส้เดือนในปริมาณมากๆเนี่ย คุณก็จะสามารถหลีกเลี่ยงความเสียหายของไส้เดือนที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้คุณผลิตปุ๋ยได้เร็วขึ้น ปัจจัยที่สองครับ เป็นปัจจัยในเรื่องพันธุ์ไส้เดือน งานวิจัยในปี สองพันหนึ่ง ของนักวิจัยชาวอินเดียนะครับ ชื่อคุณ เนี่ย ขออนุญาตไม่อ่านชื่อนะครับ ชื่ออ่านยากมาก พบว่าไส้เดือน AF กับไส้เดือน บลูเวิร์ม นะครับ ซึ่งเป็นไส้เดือนเขตร้อนทั้งคู่ หากอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมแล้ว จะสามารถผลิตปุ๋ยได้เร็วกว่าไส้เดือนเขตหนาว อย่างพวกไส้เดือนไทเกอร์ หรือไส้เดือนยูโรในระดับหนึ่ง ปัจจัย สองจุดหนึ่ง ครับ เรื่องความหนาแน่นของไส้เดือนในรังเลี้ยงก็มีผลเช่นกัน ไม่มากไม่น้อยเกินไปครับ ถ้าปริมาณไส้เดือนในรังเลี้ยงแน่นหรือแออัดจนเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ไส้เดือนหนีจากที่เลี้ยง แล้วก็ไส้เดือนก็จะไม่ค่อยโตด้วยครับ แนวทางการปฏิบัติก็คือ จัดสรรปริมาณไส้เดือนในบริเวณที่เลี้ยงให้มีความพอดีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต แนบลิงก์งานวิจัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความเร็วในการ ผลิตปุ๋ยของไส้เดือนแต่ละพันธุ์นะครับ ในคำบรรยายวิดีโอกดเข้าไปดูได้นะครับ ปัจจัยที่สามครับ ปัจจัยเรื่องสภาวะในที่เลี้ยง นะครับ สภา- สภาวะในที่นี้หมายถึงในที่เลี้ยงมีอากาศถ่ายเทไหมนะครับ น้ำระบายได้ดีไหม มีไส้เดือน ศัตรูของไส้เดือนมาคอยรบกวนหรือเปล่านะครับ อุณหภูมิในบริเวณที่เลี้ยงเป็นยังไง ปัจจัยเหล่านี้นะครับ ล้วนมีผลต่อไส้เดือนของคุณทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดไส้เดือนของคุณอยู่สบาย เขาก็จะพร้อมที่จะผลิตปุ๋ยให้คุณอยู่เสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดไส้เดือนของคุณอยู่ไม่สบายนะครับ หรือแม้กระทั่งต้องเอาชีวิตรอดไปวันๆเนี่ยนะฮะ เขาก็จะผลิตปุ๋ยได้ช้า เทียบกับมนุษย์แล้วนะครับ สมมติว่าเป็นพนักงานออฟฟิศก็ได้ฮะ ถ้าทำงานแล้วมีสมาธิ สภาวะแวดล้อมเป็นใจนะครับ แอร์เย็นสบาย งานก็ไหลลื่นเดินไว แต่ถ้าวันไหน แอร์เสียนะฮะ เจ้านายคอย ตามเช็คตามดุด่า เครื่องมือทำงานเสีย เสียงดังรบกวนทั้งวัน ก็จะทำงานได้ช้าถูกไหมครับ ไส้เดือนก็เช่นกันครับ ว่าด้วยเรื่องอุณหภูมิ หนาวไปก็ไม่ดีครับ ตรงนี้บ้านเราไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนร้อนไปเนี่ย ไส้เดือนก็จะตายครับ อันนี้คือปัญหาใหญ่ของบ้านเราเลยช่วงหน้าร้อน เรื่องความชื้นของ bedding และอากาศถ่ายเทต้องสัมพันธ์กันครับ bedding ที่ชื้นพอเหมาะ แล้วก็มีออกซิเจนถ่ายเทดีนะครับ ไส้เดือนจะย่อยสลายได้เร็วกว่า bedding ที่แห้งจนเกินไป หรือเปียกจนเกินไป แนวทางการปฏิบัติครับ ก็คือพยายามรักษาสภาวะที่เหมาะสมในการกินอาหารและการอยู่อาศัยในรังเลี้ยงของท่าน หรือพูดง่ายๆก็คือพยายามอำนวยความสะดวกให้ไส้เดือนของท่านอยู่ในสภาวะที่พร้อมจะผลิตปุ๋ยให้ท่านอยู่ตลอดเวลา ปัจจัยที่สี่ ปัจจัยเรื่องอาหารและวัตถุดิบที่ใช้เลี้ยง อาหารต่างประเภทที่คุณใส่ลงไปในรังไส้เดือน แต่ละอย่างมีเวลาในการย่อยสลายไม่เท่ากันนะครับ บางอย่างไส้เดือนกินแล้วก็ย่อยออกมาเป็นปุ๋ยได้ง่าย บางอย่างก็ทำได้ยากกว่า ขนาดก็มีผลเช่นกันครับ เช่นเวลาคุณใส่ ผลไม้ลงไปในรังไส้เดือน ยกตัวอย่างเช่นกล้วย คุณใส่ลงไปทั้งลูกเลยหรือเปล่า หรือว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ บดให้ละเอียดให้ไส้เดือนกินง่ายๆ การใช้ bedding ที่หลากหลายก็จะช่วยทำให้อาหารไส้เดือนที่คุณใส่ลงไป ย่อยสลายได้เร็วขึ้นเช่นกันครับ peat moss เป็นส่วนผสมที่จะช่วยทำให้ bedding นะครับ ย่อยสลายได้เร็วขึ้น พอไส้เดือนกินได้ง่ายขึ้น ก็ผลิตปุ๋ยได้ไวขึ้นตามไปด้วย ถ้าใครอยากรู้วิธีผสม bedding อย่าลืมดูวิดีโอที่แล้วนะครับ เราทำมาให้แล้ว แนวทางปฏิบัติครับ ก็คือพยายามทำให้อาหารไส้เดือนอยู่ในสภาพที่ไส้เดือนกินได้ง่ายที่สุด เพื่อความเร็วที่มากที่สุดในการผลิตปุ๋ย เอาละครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เลี้ยงไส้เดือนอยู่ หรือว่ามีความสนใจในการเลี้ยงนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel เล็กๆของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ความหน้าเช่นเดิม สวัสดีครับ